จะขอให้เธออดทนไม่ต้องไปหวั่นไหว ต่อให้ดาวหมดฟ้า ต่อให้คนทั้งโลกไม่เข้าใจ แต่รู้ไว้อย่างได้ไหม ฉันนั้นรักเธอ ฉันรู้ว่าเธอพยายาม และรู้ว่าเธอนั้นทำด้วยความตั้งใจ สิ่งที่เธอคิดนั้นฉันยิน ได้ไหม อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจว่าต่อให้ใครไม่รัก ต่อให้ใครไม่สน แต่อยากจะขอให้เธออดทนไม่ต้องไปหวั่นไหว ต่อให้ดาวหมดฟ้า ต่อให้คนทั้งโลกไม่เข้าใจ รู้ไว้อย่างได้ไหม ฉันนั้นรักเธอ
เก่งมาก
Thank you. This song for you. All lyrics is for you. ต่อให้ใครไม่รัก ต่อให้ใครไม่สน แต่อยากจะขอให้เธออดทนไม่ต้องไปหวั่นไหว ต่อให้ดาวหมดฟ้า ต่อให้คนทั้งโลกไม่เข้าใจ แต่รู้ไว้อย่างได้ไหม ฉันนั้นรักเธอ ต่อให้ใครไม่สน แต่อยากจะขอให้เธออดทนไม่ต้องไปหวั่นไหว ต่อให้ดาวหมดฟ้า ต่อให้ทั้งโลกไม่เข้าใจ แต่รู้ไว้อย่างได้ไหม ฉันนั้นรักเธอ
ว้าว
แต่รู้ ไว้อย่างได้ไหม ฉันรักเธอ
우!
I almost cry. <laughs> I almost cry. <laughs>
เย้
สวย voice สวยมาก
เพราะมากเลย เสียง สวยมากเลยค่ะ
Thank you so much. Thank you so much. This song is for you and your family. Your family is all Daisy.
สวยมากๆค่ะ
Thank you for having me here.
ค่ะ 뭐กามินไม่เข้าใจ but meaning is I think good ค่ะ
Yes.
ขอบคุณค่ะอ๋อจริงๆ
อยากอธิบายความหมายแต่ว่ากลัวงงไปกว่าเดิม
ค่ะอะไรนะคะ
<laughs> พอดีอยากอธิบายความหมายค่ะแต่ว่าแบบกลัวงงไปกว่าเดิม
อ๋อ사실หนูอธิบายนิดนึงแล้วกันนะคะตามที่เพลงที่หนูเข้าใจเมื่อกี้사실 이 노래는 그냥 뭐 별이 언니가 뭐 그 어떤 사람이 그 언니가 뭐 말 그 뭐지 사랑 안 하지 사랑 안 하면 우리는 있어요. 그런 거예요.
알아요. 무슨 말 인 지 알 것 같아요.
그 런 느 낌. 네네.
누구도 당신을 사랑하지 않아도 나는 너를 사랑해 이런 뜻 아니에요?
네네네네 맞아요.
알
อันนี้เข้าใจค่ะความหมายของเพลงนิดนึง
ค่ะ ค่ะ 알아요. 이거 들어봤어요. 제 음악 리스트에 있습니다.
อ๋อเพลงนี้อยู่ในเพลง playlist ของออนนี่ค่ะเคยฟังอยู่
ค่ะ 오늘 진짜 1등 너무 축하드리고요. 너무 너무 FC 위해서 다시 한번 노래 불러주셔서 진짜 저를 위해서도 그리고 데이즈 팬분들 위해서 노래 불러주셔서 진짜 영광이었고 감사드립니다. 진짜로.
อ๋อแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่กวางมากๆนะคะที่ยังสละเวลาร้องนะคะให้ร้องเพลงเมื่อกี้ให้ทั้งออนนี่แล้วก็ให้ทั้ง PPFC ได้ฟังเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่กวางมากๆเลยค่ะ
ยินดีมากๆค่ะยินดีมากๆไม่เป็นการรบกวนเวลาอะไรใดๆเลย
네. 영광.
นี่고맙기는요
에?
I'm happy to sing
네 네.
a song for you guys.
아, 오케이, 오 케이, 오케이, ค่ะ
Very happy.
별 말씀을요.
아,
네.
오늘 너무 감사하고, 이제 저희 그래도 1등 분들 또 reward 드려야죠. 근데 오늘 1등 하셨으니 까 조금 그래도 가장 좋은 그 gift를 드리겠습니다.
네.
유니버스.
แล้วก็อันนี้ขอ
저도 사실 저도 모두 일단 참가자분들 너무 다 참여해 주셔서 동등하게 reward를 드리지는 못했으니까 다 참여해 주셨으니까 그래도 1등, 2등, 3등 그래도 좀 나눠서 드리긴 했습니다. 다음에도 또 참여해 주세요.
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆที่อันนี้สามารถที่จะให้ได้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เข้าร่วมกิจกรรมอันนี้นะคะแล้วก็รวมถึงพี่ๆที่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็พี่ๆที่เข้าร่วมทุกคนด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลย
네.
ค่ะเดเด
오 늘
Thank you so much.
그리고 오늘 통역 도와주셔서 너무 감사해요. 나띠님,
네, 별 말씀을요.
나띠님도 선물.
아, 아니, 괜찮아요. <laughs> 아유.
이게 그리고 PX도 오늘 도와주셔서, 아니, 이런 행사 주최해 주신 거에 있어서 너무너무 진짜 감사드려서, 그리고 진짜 너무 감사했어요. 그리고 FC 분들 행복하게 해주시고, 그리고 행복에 포커스를 제가 행복에 포커스를 두고 있는데, 그 포커스를 좀 따라주시고, 저희 데이지 팬분들을 잘 이끌어 주시고, 기억, 여기까지, 여기까지.
แล้วก็สำหรับพี่เอ็กซ์นะคะอันนี้ก็อยากจะมอบรางวัลเล็กๆให้พี่เอ็กซ์ด้วยนะคะเพราะว่าพี่เอ็กซ์ก็คือเป็นหนึ่งในเสาหลักแบบเสาหลักคนเขาเรียกว่าอะไรคนที่มีบทบาทใหญ่มากๆคนหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดมีกิจกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะต้องขอบคุณพี่เอ็กซ์มากๆเลยค่ะ
그리고
เด็ก
FC 분 들
แล้วก็
행복하게 해주셔서 정말 정말 진짜 감사드려요. 그리고 FC 행복한 거 보니까 제가 정말 오늘 좀 제 마음이 따뜻했어요. 늘 항상 감사드리고 정말 제가 태국에 있을 때도 좀 지금 정말 멀리서 항상 늘 도와주셔서 감사합니다.
แล้วก็อันนี้ต้องรู้สึกอันนี้รู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะที่พี่เอ็กซ์เนี่ยเหมือนทำให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ Deji Family ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะคะแล้วก็จากที่ออนนี่ได้เห็นกิจกรรมนี้เกิดขึ้นก็รู้สึกว่าในใจเนี่ยรู้สึกมันใจฟูมากๆเลยค่ะ
ค่ะ thank you นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะลูกพี่เอ็กซ์จะทำโมเอะโมเอะหรือเปล่า
ทุกคน thank you so much.
ค่ะ
ขอบคุณครับกา
그리 고
ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
มิน
이제 PX는 이제 그 음악을 틀어주세요.
พี่เอ็กซ์เปิดขอเพลงหน่อยค่ะ 어떤
ขอเพลง
노래 어떤 노래
ไหมหนู
ไม่เปิดไม่ได้ใครเปิด
อยู่หน้าคอมหน้าจอพอดี
Everything, everything, everything. 그리고 그 뭐지
หนูเปิดให้ไหมคะพี่
ปอเปิดได้ไหม
송크란이 다가오니까 송크란, 송크란, 송크란 송.
ขอเพลงแบบสงกรานต์สงกรานต์หน่อยก็ได้ค่ะเดี๋ยวอันนี้จัดเต็มให้
สงกรานต์เหรอ
ใช
เอาอีก่แล้ว
ค่ะ
อีกแล้วเหรอ
ดูพร้อมมากพร้อมมากพร้อมมาก
สงกรานต์ซอง
<laughs> บอสพร้อมมาก